วันนี้ขอเสนอเมนูแกงหมูใส่มะเขือค่ะ เราใส่มะเขือเปราะกันนะคะ ล้างน้ำสะอาดกันอย่างดีเลยจ้า มีกะเพราต้นหอมผักชีค่ะ เป็นเครื่องปรุงกันนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็เอาพริกแกงที่เราตำพอหยาบๆผัดลงไปได้เลยค่ะ พอพริกแกงเราเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยหมูได้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นพริกแกงก็จะฉุนหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย แล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำล้างครกของเรานะคะ เติมลงไปได้เลย แล้วก็ผัดต่อไปเลยค่ะ รอให้หมูสุกสักครู่นะคะ พอหมูเริ่มตึงเราก็เติมน้ำไปอีกรอบนึงค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ เติมรสดีลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาด้วยค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดคนๆให้มันเข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาชิมรสชาติเลยค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ ส่วนทางนี้จะเค็มนำเลยค่ะ เค็มแล้วก็เผ็ด พอได้ที่เราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็รอสักครู่นะคะ พอมะเขือเราใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่กะเพราใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ คุเลคุเลให้มันเข้ากันเลยนะคะ หน้าตาแกงหมูใส่มะเขือของเราก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ อยากให้ทำกับข้าวเมนูไหนบอกกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ